Food the Fast เมนูดีนาทีเดียวกับเมนูแกงเขียวหวานเนื้อซี่โครงมาดูกันครับเริ่มจากการ sear เนื้อซี่โครงก่อนนะครับไฟปานกลางพอเขาสีเกรียมทุกด้านนะครับแล้วก็ตักน้ำมันราดเขาได้เลย เสร็จแล้วครับผมเอาขึ้นไปพักไว้ครับ มาทำแกงเขียวหวานกันครับลงกะทิลงไปได้เลยครับไฟปานกลางเคี่ยวให้แตกมัน พอเริ่มใกล้ๆแตกมันแล้วลงพริกแกงเขียวหวานไปได้เลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาแท้ตราหอยนางรมฉลากสีทองอร่อยไม่เค็มโดด เติมน้ำตาลปี๊บ พอแตกมันได้ที่แล้วเติมกะทิส่วนที่เหลือไปเลยครับ ฉีกใบมะกรูดลงไปได้เลยนะครับใส่มะเขือพวงลงไปได้เลยครับตบใบโหระพา เรียบร้อยแล้วครับแกงเขียวหวานสูตรเชฟบิ๊กลงซอสแกงเขียวหวานครับแต่งจานด้วยหัวกะทิ และนี่คือเมนูแกงเขียวหวานเนื้อซี่โครงอร่อยกลมกล่อมคัดพิเศษเพื่อคนพิเศษ